สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มาอยู่ป่าอันนี้ค่ะพี่น้องป่าคะน้าฝรั่งนะคะนี่ งามๆเลยค่ะพี่น้อง ดอกหอมๆเลย นี่ค่ะไม่ง้อผักไทยเราแล้วเนี่ย มีผักฝรั่งกิน แสบพี่น้องนี่ นี่ นี่ค่ะ อ่อนๆเลยพี่น้อง ยอดอ่อนๆเลยนี่ เก็บมวนเลยนี่ เก็บมวนเลยพี่น้องนี่ อืมได้ยินเสียงบ่พี่น้องนี่ นี่นั่นนะ นี่ ใครยังบ่เคยลองพี่น้องไปเก็บมากินเด้อ แต่ว่าตอนเก็บกระเบิงนะพี่น้อง ถ้าเกิด บางเทียบ่รู้จัก อันเจ้าของก็อย่าฝากไปเก็บเด้อพี่น้องเขาแจ้งจับได้เด้อค่ะ อันนี้ญาติกันเลยก็เลยมาเก็บได้พี่น้องขอเพิ่นแล้วล่ะ ก็เลยมาเก็บเมื่อนั้นเก็บไปกิน มันแสบก็เลยมาเอาอีก เนาะค่ะ ไปเก็บกันต่อค่ะพี่น้อง ยอดอ่อนๆเลยพี่น้อง ยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆนี่ค่ะพี่น้อง เอาถุงมาใส่พร้อม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามารับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ ไปอีหลีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ